สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายสิบตำรวจชาคริต คิดสร้างสังกัดหมู่สองหมวดหนึ่งกองร้อยที่สามกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง วันนี้จะมาเสนอ ในหัวข้อสังควัตถุสี่นะครับ สังควัตถุสี่คือหลักธรรมสี่ประการที่ช่วยประสานคนหมู่มากให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทำให้คนอยู่ร่วมกันด้วยความรัก เป็นเครื่องช่วยขจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้น สามารถนำไปปรับใช้ได้ตั้งแต่ระดับครอบครัวจนถึงระดับสังคม และยังเป็นหลักธรรมที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ใน การทำงานร่วมกับผู้อื่น สังควัตถุ สี่นะครับ ข้อที่หนึ่งคือทานนะครับ ทานคือการเสียสละ การรู้จักให้ รู้จักแบ่งปัน เอื้อเฟื้อในการทำงานที่ต้องอยู่อาศัย การร่วมมือจากผู้อื่น ซึ่งคุณธรรมข้อนี้จะทำให้เราไม่เห็นแก่ตัว จะช่วยให้เห็นใจผู้อื่นและนึกถึงจิตใจของผู้อื่นนะครับ ข้อที่สอง อัตถจริยา การทำตนให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและส่วนรวมนะครับ ช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่มีโอกาสโดยถือเป็นแนวทางปฏิบัติในการทำงานร่วมกันนะ ข้อที่สามนะครับ ปิยวาจา คือการสื่อสารหรือการใช้คำพูดเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์ โดยปิยวาจานั้นมีอยู่ในตัวเราทุกคน เพียงแค่เรามีสติรู้เท่าทันตนเอง การมีปิยวาจาหรือการพูดจาไพเราะถนอมน้ำใจผู้อื่น เป็นเรื่องที่ควรทำอย่างยิ่งไม่ว่าเราจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะครับ ข้อที่สี่นะครับ สมานัตตา การเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย รู้จักการวางตนให้เหมาะ สถานะของตนเอง ในสังคม ปฏิบัติตามกฎระเบียบและไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะครับ ครับนี่ก็คือสี่ข้อคุณไอสังควัตถุสี่นะครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ